สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ขับรถ ชมสวนป่าครับ ที่เราปลูก ต้นไม้มาแล้วนะครับ หนึ่งปีกว่านะครับ แล้วก็มีเป็น เฟสหนึ่งก็คือปีกว่า เฟสสองก็ ประมาณ เอ่อ ได้อยู่ประมาณหกเดือนครับ เดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์ครับ ชมสวนนะ ด้านหน้าถนนลาดยางนะ ตรงนี้ก็จะเว้นไว้ ถมที่เพิ่มนะครับ สร้างอาคารนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อ่า ด้านข้างเนี้ย อีกฝั่งนี้ก็เป็นของน้องสาวครับ ปลูกให้ครับ ปลูกให้เลยครับ สามแถว ระยะศอกคูณศอก ศอกคูณศอกเมตรคูณเมตรครับ ไม่เกินนี้ครับ ฝั่งนี้ของเราก็ยังไม่ได้ลงฮะ ลงแค่ต้นกล้วยไว้ฮะ ต้นกล้วย แล้วก็สภาพดินก็จะแห้งแล้ง ตอนนี้ยังห่มฟางมาไม่ถึงครับ โซนตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ ห่มฟางแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีระบบน้ำครับ ต้นไม้ก็ตายไป ส่วนหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นต้นกล้วยฮะ ที่ปลูกฮะ ปลูกเอาไว้ไม่ได้ปลูกไม้ป่าครับตรงนี้ แต่ฝั่งโน้นคือ ตรงขอบ กล้วยด้านนอกจะมีต้นไม้ป่าครับ กัด นี่กัดลมแรงครับ ผ่านไปเดือนกว่าครับ น้ำลงครับ ประมาณสามสิบเซนเลยนะ ลงแรงมาก ก็ ไม้ป่าก็ศอกคูณศอกอย่างว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็ห้าหกต้นละ แปดต้นละ แค่ระยะนี้นะฮะ เป็นพยุงยางนามะฮอกกานี ไม้แดงประดู่ ที่ดินก็ยุบแล้ว ยุบแล้ว โอ้ลมเย็นฮะ สระน้ำ นี่ก็สะเดา โอ้ สะเดาก็โตนะ กล้วย ที่ปักเสาก็คือ ปลูกต้นไม้ครับ <laughs> ทุกเสาครับ ก็ทีๆไปเลยครับ อ่ะ อ่ะ อ่าชมสวนนะครับ นี่ครับ อันนี้บนแลนแลนเกาะฮะ นี่ในดินมีแต่กรวดนะฮะ ก็ปลูกต้นไม้ครับโดยใช้กล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ ตรงนี้จะดินเอ่อเป็นดินทรายหน่อยต้นไม้จะโตดีครับนี่ก็เริ่ม เริ่มรอดฮะได้น้ำ <coughs> ตามติดนะถังน้ำซื้อมาไว้นะ ตรงข้างหน้าจะเป็นสะพานนะข้ามไปด้านนู้นได้นะอันนี้ก็เนินทำเนินเอาไว้ ก็เพิ่งมาเริ่มห่มฟางครับ อันนี้ก็มกรา ปีสองพันยี่สิบแล้วนะครับ ตรงเมื่อกี้ อ่าตรงนี้ พยุงโตไว้ครับแล้วก็รอดเลย กระทบ กล้วย โตครับตรงนี้จะเป็นเหมือนดงพยุงครับ รวงปลูกปีแรกครับจะมีแต่พยุงที่เกิดนะ <laughs> เพราะว่า ต้นยางนาอะไรในตายเรียบเลยนะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้รดน้ำเขาปลูกทิ้งเลยครับขุดสระแล้วก็ ก็เกลี่ยดินนะครับแล้วก็ ปลูกอ่า ปลูกกล้วยกล้วยก็ตายฮะตายเกือบหมดแต่ว่ามันโดนน้ำก็เลยรอดนะก็เลยออกมาสภาพนี้ครับ นี่ประมาณหนึ่งปีหกเดือน กล้วยก็ออกงามนะกล้วยงามเลยงามงาม นะครับ กินก็มีฮะ มะม่วงหาวมะนาวโห ก่อนไปทางโน้นเราไปดูอุโมงค์ต้นไม้ก่อนนะ ก็นี่แนวยาวครับ ขึ้นขึ้นเหนือเลย นู่นเลยนะ แนวยาวครับอันนี้ก็ สามแถวนะครับมีต้นกล้วยอยู่ตรงกลางครับปลูกแบบสองคูณสองกันนะยาวครับ หลายพันต้นครับอันนี้เป็น มอเตอร์ไซค์ครับดับอัตโนมัตินะบิด สตาร์ท อุโมงค์ต้นไม้ฮะนี่ครับ ก็สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยนะ จริงถนนเราเป็นล้อมรอบพื้นที่เลยนะ ฝั่งนี้ ต้นไม้สวย เอ้ยมากรอบสมาวสิ
รวบจังเดิมนี่เดิมนี่เดิมโหทำไมมันเอ็นไปอย่าง
กรอบ กรอบยาตาแดบกับพ่อ มี พ่อซุง นี่เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาวนไปด้านโน้นนะ จริงมันก็วนรอบได้หมดนะฮะพื้นที่ ถ้าดูโซนนี้ฮะ กล้วยก็เริ่มได้น้ำก็เริ่ม โตแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งใจเป็นป่าเลยนะครับ ศอก ศอกคูณศอก ต้นไม้ศอกคูณศอกเลยนะพื้นที่ตรงนี้ฮะ ก็ ถี่มากฮะ ดง ดงต้นไม้ดงกล้วยตอนนี้ ก็ให้มันโตก่อนนะครับให้มันรอดก่อนนะครับ เดี๋ยวพอมันถ้ามันถี่มากเราก็สะสางทีหลังได้นะ พื้นที่มันแห้งแล้งนะ กล้วยสภาพนี้รอดแน่นอนครับ ฝั่งนี้ก็ ก็ทยอยนะครับปรับปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆนะ ต้นไม้ก็ตายไปเยอะนะครับเพราะเราไม่มีระบบน้ำตายบ้างเกิดบ้างเป็นธรรมดาฮะ ก็ นี่ครับ อันนี้ก็ ปลูกช่วงหน้าแล้งครับกล้วยก็โตดีนะ ก็มีต้นไม้รอบขอบนี้ครับทั้งหมดเลยนะครับ โค้งนู่นเลยครับอันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้ก็มีรั้วล้อมรอบนะครับ ป้องกันวัว วัวควายเข้ามา ฝั่งนี้ก็จะดินจะแข็งนะครับดูกรวด ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำครับ นานๆมาทีนะ ส่วนขวามือเราเป็นเขตแดนฝั่งนี้ก็ยังไม่ปลูกนะครับ เดี๋ยวรอ ผม ผมดินเพิ่มก่อนนะครับ ตามงบประมาณนะ ก็นี่ครับ เป็น น้ำสระน้ำ ระดับพื้นความลึกไม่เท่ากันครับ แต่ก่อนนะสะพานนี่จมนะตอนนี้เริ่มโผล่มาบ้างแล้วนะครับสะพาน ไอ้จุดตรงนี้เป็นจุดที่ลึกลึกมากๆครับ ลึกสุดๆนะครับ มาโคลงไปสองชั้นนะ ต่อจากสระพอดอนะ ก็มีดินสไลด์หักบ้างครับเป็นธรรมดาครับ ตอนนี้เริ่มเห็นขอบ หน้าดินด้านพื้นล่างแล้วนะ น้ำเริ่มแห้งนะ ก็นี่ สระน้ำสภาพนี้เลย ก็ปลูกกล้วยปลูกไม้ป่า ไม่มีระบบน้ำถ้ามีระบบน้ำน่าจะดีกว่านี้เยอะนะฮะ อันนี้เป็นชุดโซนแรกครับที่ปลูกครับ ปลูกต้นแรกๆเลยฮะฝั่งนี้เลยนะครับ พยุงครับ ครับไปต่อนะฮะ กล้วยก็เริ่ม อ่า มีลูกครับเฮ้ยมี แตกหน่อฮะ ดูดินนี้ก็ประดูฮะเกิด ไอ้พยูงอันนี้พยูงนะใบเงี้ย ประดูจะเป็นอีกแบบนะนี่พยูง สักนะครับ เป็นดินเหนียวครับ ก็กล้วยนี่งามเลยครับ ครับ คราวนี้ก็เว้นเว้นไว้สำหรับถนนนะครับ จริงเราจะปลูกเต็มพื้นที่เลยก็ได้นะ แต่เราก็เผื่อถนนนะวิ่งมาอีกฝั่งนี้ฮะ เพราะว่าถนนฝั่งนู้นมันแคบนะครับ เว้นถนนเว้นแดนไว้ ก็ไม่ซีเรียสครับเราต้องการลดพื้นที่การทำนา โอ้ ไม่ตัว โทรมาเนาะ เออฮัลโหลจริง เออ เคยไง อืม โอ้ยใช่ไงเดินเดินไปโน่นนะเก็บ สายอยู่ ก็เดินมือหนึ่งศูนย์ไง ก็เดินแม่ก็ดูในสวนนี่แหละ ก็ เนี่ยแต่เดินตรงเมกัน ก็กล้วยสวยเลยนะครับ สังเกตนะครับกล้วยครับ พยูงครับคือกล้วยสูงขนาดไหนก็พยูงก็สูงขนาดนั้นสักก็สูงขนาดนั้นเลยนะครับ ก็คือ พี่เลี้ยง กล้วยเป็นพี่เลี้ยงกล้วยสูงขนาดไหน ต้นอันนี้ก็สูงขนาดนั้นเลยนะครับ โอ้โหนี่อันนี้ค้ำกันเลยนะดูครับเราปลูก แบบหลุมเดียวกันเลย